เนี่ยอันนี้คือถึงแล้ว อันนี้ยัง ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาตอบคอมเมนต์น้องคนนี้นะครับ ที่ถามเข้ามานะครับว่า น็อตเสาเสื้อนะครับของเวฟ110i นะครับ ขันกี่นิวตันนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำกันเลยนะครับสำหรับนะครับ เครื่องเวฟ110i นะครับ ตั้งแต่ปี 2008 นะครับ จนถึง 2020 นะครับ ที่เป็นเครื่องบล็อกเก่าอยู่นะครับ จะใช้อัตราการขันที่ 13 นิวตันนะครับ เดี๋ยวนี้ครับผมก็จะสอนการปรับค่าประแจไปที่ 13 นิวตันเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ
นี่ก็จะเป็นค่ามาตรฐานนะครับในการขันนะครับ
อันนี้เราก็หมุนขึ้นไปเลยนะครับ ให้เห็นคำว่า 13 นะครับ เห็นเลขไหมครับ 13 นะครับ ให้เลข0นะมันอยู่ตรงกึ่งกลางขีด เดี๋ยวผมจะหมุนเสร็จแล้วให้ดูนะครับ พอดีมันสะท้อนแฟลชนะครับ พอบางทีเราหมุนไปแล้วมันแน่นนะครับ เนี่ยมันหมุนต่อไม่ได้อีก ให้เราคลาย น็อตตัวหลังนี่นะครับ จากนั้นก็หมุนไปอีก นี่นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นไหม พอดีแฟลชมันสะท้อนนะ 13 นิวตัน เนี่ยเลข0ให้มันอยู่ตรงขีด 13 นี่นะครับ 13 โอเค เดี๋ยวไปดูการขันกันเลยนะครับ การขันนะครับสำหรับใครที่สั่งซื้อชุดประแจปอนกับผมไปนะครับ ก็สามารถใช้กับ ลูกบล็อกทั่วไปได้เลยนะครับนี่ครับลูกบล็อก บ้านเรานะครับทั่วไป เดี๋ยวไปดูการขันกันเลย อันนี้ผมขันเอาไว้เฉยๆ เดี๋ยวไปดูการอัดปอนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วิธีขันน็อตเสาเสื้อนะครับ ให้ขันเป็นลูกกากบาทนะครับ คือค่อยๆไล่ไปนะครับ ไม่ใช่ขันทีเดียวนะครับค่อยๆไล่ไปที ละข้างครับ ไล่ความแน่นนะครับ ข้อดีนะครับของประแจปอนนะเวลาเราขันนะ มันจะขัน แน่นทุกตัวเสมอกันนะมันจะไม่ แน่นตัวหนึ่งแล้วก็หลวมตัวหนึ่งมันจะไม่ใช่อย่างนั้นนะมันจะแน่นทุกตัวเท่ากันเลย เนี่ยอันนี้คือถึงแล้ว อันนี้ยัง แก๊กนี้คือถึงแล้วนะครับ เนี่ย ถ้าดังนี้ให้หยุดนะครับอย่าฝืนต่อนะ เนี่ย แล้วเราก็มาเช็คอีกทีนึง โอเคประมาณนี้ครับผม พอเราขันเสร็จแล้วนะครับพอเราเลิกใช้เราคลายน็อตตัวนี้ออก เราก็หมุนประแจปอนลงมาให้อยู่ที่ศูนย์นะครับเพื่อป้องกันสปริงมันล้านะครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้นะครับที่รูปตะกร้าสีเหลืองด้านล่างนะครับมีบริการส่งฟรีนะครับแล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยนะครับผม ประมาณนี้ครับผม